ครับ สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่เพจบ้านลูกหมา BM จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ครับผมวันนี้เช่นเคยนะครับ เราออกเดินทางมารับน้องหมากันอีกแล้วนะครับ ทุกคนนะครับ แต่ว่าน้องหมาคอกนี้เราไปทำการฉีดวัคซีนมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมเป็นน้องหมาพันธุ์ปั๊กอีกแล้วครับโอ้โห เพื่อนๆถามว่าปั๊กเยอะเลย ปล่อยออกหมดหรือยัง <laughs> ยังนะครับผม แล้วทำไมต้องรับเพิ่มก็เพราะว่าถ้าเราไม่รับเพิ่ม ก็จะไม่มีลูกค้าประจำส่งเรานะครับผมนะครับ เราก็จำเป็นจะต้องรับมานะครับ เพราะว่าเป็นลูกค้าของเรานะครับ เช่น เช่นเดียวกันนะครับ ถ้าเพื่อนๆมีน้องหมานะครับ ใกล้เคียงจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ผมก็สามารถทักทายติดต่อกันเข้ามาได้เลย ถ้าถ้าไม่ได้ปล่อยเองนะครับ เราก็รับเหมาคอกนะครับผมนะครับ แล้วก็เราก็จะเป็นลูกค้ากันตลอดไปนะครับ มีน้องหมาเราก็จะรับช่วยตลอดเลยนะครับผมนะครับ ถ้าเราคุยละคุยกันได้ตกลงกันได้ก็ไปรับให้ถึงที่เลยแบบนี้นะครับ วันนี้ก็ออกเดินทางมาทางจังหวัดอำนาจเจริญนะครับ ทุกคนนะครับ มารับน้องหมาพันธุ์ปักกัน เดี๋ยวไปถึงน้องหมาเมื่อไหร่นะครับ ผมจะมาถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวมาเจอกันครับ ครับผมทุกคนตอนนี้เราก็มาถึงที่หมายแล้วนะครับ ตอนนี้เด็กๆกำลังกำลังเอ่อกำลังกินข้าวอยู่นะครับกำลังให้อาหารอยู่กำลังรอลูกค้า เอ่อเอาออกมาให้นะครับ ตอนนี้ก็ รอรอสักพัก <laughs> รอสักพักหนึ่งครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปดูด้วยกันนะครับ นู่นมาแล้วครับทุกคนเดี๋ยว ลงไปก่อนแล้ว กำลังมาเปิดประตูแล้ว นู่น เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับทุกคนเดี๋ยวรอน้องหมาออกมาก่อนเดี๋ยวเราไปดูกันครับ ก็มารับที่เดิมนะครับ ทุกคนมารับที่เดิมที่ที่เรา มาฉีดวัคซีนไว้ไม่รู้ว่าทุกๆคนจำได้หรือเปล่านะครับ บ้านนี้เลี้ยงเยอะมากครับ เลี้ยงเยอะมากเลี้ยงเป็นฟาร์มเลยนะครับผมแต่ฟาร์มเขาเป็นฟาร์มปิดนะครับ ไม่ได้ให้คนเข้าไป เรามาถึงเราก็ต้องรออยู่ด้านนอกแบบนี้นะครับ นะฮะรอ รอให้เขาอุ้มหมาออกมาให้นะครับผมก็จะไม่ได้ไป บริเวณด้านในนะครับผมเพราะว่าการการติดเชื้อนะครับ นะฮะเขาเลี้ยงกันเป็นแบบธรรมชาติธรรมชาตินี้นะครับ นี่ฮะ พื้นที่บ้านนะฮะ ด้านในนู่นลึกเข้าไปด้านในนู่นนะครับ เป็นธรรมชาตินะครับผมน้องหมาเลี้ยงแบบธรรมชาติก็แข็งแรงดีนะครับ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งครับเดี๋ยวคงกำลัง ไปเอาน้องหมาใส่ตะกร้าออกมาอยู่นะครับทุกคนนู่นมาแล้วเห็นไหมทุกคนนู่น นู่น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  ใส่ตะกร้าเขียวออกมาแล้ว ไปเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ
เอ้ย
มาแล้ว
ลูกละ มัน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 จะได้เนาะ ได้หรอ
นี
เอาเมื่อใดบ่ซ้ำนี่ตาซ้ำ
่
เอาไปต่อได้บ่จะไว้ได้บ่
อืม
เดี๋ยวถ้าตัวใดเป็นแล้วเอาไว้ก่อน
เออเออ
อืม
ก็ได้จ้ะ เดี๋ยวเอาออกมาส่วนที่เหลือ
นี่ครับผม น่ารักน่ารักเลยอ้วนจำหม่ำวัคซีนก็เรียบร้อยแล้วนะครับพวกนี้
กัดกันแน่
นะครับ นะฮะเดี๋ยวจะมีมาอีกนะครับเดี๋ยวกำลังมีมาอีกมีเป็นสิบกว่าตัวเลยนะครับเยอะมากๆเลยนะครับเดี๋ยวถ้ายังไงเราจะมาอัปเดตกันให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับผม นู่นมาอีกแล้วอีกหนึ่งตะกร้านะครับทุกคน เยอะนะครับเยอะมากนะครับผม มาอีกแล้ว อีกชุดหนึ่ง นู่นอีก ชุดหนึ่ง
มันหลายเสียเปล่า โอ้โหสิมาเนาะ เจ็ดขั้นเก็บโตให้อยู่
โอ้โหกองทัพงูเห่าโอ้ไม่ใช่กองทัพ กองทัพกองทัพหมาปักเห่า โอเคครับเดี๋ยวมาอัปเดตกันให้ดูอีกทีนะครับสวัสดีครับทุกคน